เกรทโดนแฉยับเผยความลับชอบทักหานางเอกคนนี้ เรียกได้ว่าสำหรับเกรทวรินทรโดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในรายการสามแซ่บได้เชิญห้าหนุ่มสุดหล่ออย่าง เกรทวรินทรเจมส์จิรายุ บอยปกรณ์ อาเล็กธีรเดชและเป๊กเปรมณัชมาร่วมสร้างสีสันให้กับรายการแต่งานนี้ก็ดูเหมือนว่าหนุ่มเกรทนั้นจะโดนเพื่อนสนิทอย่างเจมส์จิรายุแฉแหลกนางเอกคนนี้แหละที่เกรทชอบทักไปหา พูดคุยบ่อยๆ นั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคือ เดียนาฟรีโป้นั่นเอง งานนี้ก็ทำเอาเกรทถึงขั้นเสียอาการกลางรายการกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเดียนาเป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ปัจจุบัน เป็นนักแสดงอิสระ เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่มีฝีมือการแสดงไม่ธรรมดาเลยค่ะ นั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคือเดียนาฟรีโป หล่อมาก